สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาสุขุสุคนนะจ๊ะคลิปนี้แม่เจี๊ยบก็อยู่สวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นแปลนบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> แม่เจี๊ยบตัดใบเพิ่นออกจ้ะพี่น้องใบเพิ่นหลายโพด แม่เจี๊ยบฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นนะจ้ะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ก็เป็นหน่วยดีอยู่จ้ะพี่น้อง หลายเติบอยู่จ้ะเมื่อวานแม่เจี๊ยบเก็บให้ลูกสาวเนาะจ้ะ เก็บลูกสาววันมื้อนี้แม่เจี๊ยบเลยฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นพี่น้องเร่งดอกเร่งใบช่วงนี้เพิ่นกำลังออกผลจ้ะ ว่าเก็บตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง เก็บเอาใบออกให้เพิ่น พูนบักทั่วภูมิพันธุ์นี่หยังดอกพี่น้องโอ้ยสูงยาวคัก ค่ำแล้วเด้จ้ะพี่น้องนี่ อัปเดตสวนตอนเย็นจ้าพี่น้องหดสวนแล้วแล้วบ่ลงคลิปก็คือฮอดพี่น้องเฮาเนาะเมื่อวานก็ลงไปสั้นๆพี่น้อง ก็เป็นหน่วยดีอยู่จ้ะพี่น้อง ผลพี่น้องหอยอ่อนตอนแตนอยู่ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สวนบักถั่วแม่เจี๊ยบ <coughs> บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามค่ำ เฮ็ดอันแม่เจี๊ยบบ่ฟางใส่เนาะพอเราฟางใส่พี่น้องบัดนี้เวลาเพิ่นเป็นหน่วยเพิ่นก็ย้อนลงทางพี่บ่ ลงเป็นปองน้ำปองน้ำปองโอ้ย สะอ่อนซ้อนนี่พี่น้องครับเป็นเนาะ เขากำลังเนี่ยออกดอกอีกแล้วพี่น้องออกดอกหลายหลาย นี่แม่เจี๊ยบฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นเรียบร้อยจ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมีเอ็มร้อย เอ็มร้อยกับผงชูรสพี่น้อง ไปเบิ่งตามช่องเพิ่นจ้ะพี่น้องลองไปเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าได้ผลดีแม่เจี๊ยบก็เลยลองทดลองเบิ่ง แม่เฮาเก็บผักอยู่ แม่เจี๊ยบก็เก็บผักเรียบร้อยแล้วเจ้าต้อง แตงโมแม่เจี๊ยบออกหน่วยแล้วที่พี่น้อง เนี่ยออกหน่วยแล้วเด้อพี่น้องเริ่มงามแล้ว เดี๋ยวนี้แตงโมกำลังงามพี่น้องกำลังแตกเขี้ยหลาย อันนั้นคือกัน ถ้าออกดอกแบบนี้พี่น้องเอ้ยได้กินแล้ว ได้กินได้กินโอ้ยกินหยังเนาะบาดเนาะ ดอกไม้สวยๆ คุณยายเก็บผัก คุณยายเก็บผักเก็บหอมป้อมพี่น้อง เก็บหมดสุอย่างแล้วแนวแล้วล่ะจ้ะ ใกล้สิแล้วแล้วค่ำ
ตลาดอีกก้อนว่าหยุดดอกปีใหม่
<laughs> ปีใหม่ไม่หยุด
เขาจะปลูก
น้าเนียน บ่งามเลยล่ะพี่น้องปลูกแตะโดนระยะแล้วเล่มเอาซื้อ อันทุ่มงามมันเก็บเอาละจ้ะ มาเก็บกับปาดสลัดให้เรียบร้อย เก็บสุย่างสุแนวแล้วพี่น้องใส่รถไว้ เดี๋ยวแม่ใจพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ บรรยากาศสวนยามแลง น้องคุณยายเก็บผัก
หน้าตาบ่งามดีละ
เพิ่นขึ้นนี่พี่น้องที่เพิ่น เฮาบำรุงเพิ่นหลายเพิ่นละเป็นไหมแห้งลง สลัดแม่เจี๊ยบก็ตัดแล้ว บ่ทันพ่อง่ายบ่แม่ พ่อง่ายบ่
เอาเย่ว่าเจ้าผักกูคือว่าเห็นมาเอา
โอ้ยเพิ่นมาเอาเองโลด เฮาบ่มีเวลาเก็บให้ พี่น้องบักสีดากำลังออกหลายๆ
ว่า ที่เป็นซื่อๆอยู่พี่น้อง
เราว่าเราสิบ่เฮ็ดแนวกินแลงซั่น จ้ะพี่น้อง
ผักบุ้ง
อันนี้แม่เจี๊ยบว่านนั่นผักอีตู้พี่น้องว่านใหม่ ผักอีตู้
ตู้เขาในป่า
บ่มันบ่งามเจ้าอยู่บ่แม่ พี่น้อง อันนี้หอมดอกเด้พี่น้องนี่ดอกชุ่มสำหรับเก็บประพัดเนาะแม่เนาะแม่นบ่ พี่น้องออกดอกละ โอ้ปลูกง่ายอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายอยู่ ปลูกบ่โดนก็ออกดอกละ งามอยู่พี่น้องงาม ปลูกไม่นานก็ออกดอกแล้ว
ไอ้น้องกระดอกกระเดียทันที่กัน
<laughs> ได้เวลาสิกลับบ้านแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วจะได้เมียหนึ่งเขา มื้อหน้าพ่อสิพาพี่น้องไปเบิ่ง สุ่มบักทั่วพออยู่ทางนั้น ยาวอาดลาดพี่น้องเอ้ยพอเฮ็ดให้จัดให้เลย มีช่องหนึ่งเพิ่นว่าถ้าเฮาปลูกบักทั่วถ้าเฮาเฮ็ดโค้งพี่น้องเฮ็ดโค้งให้เพิ่น เพิ่นจะได้โดนกว่า ทั่วธรรมดาที่เฮายกขึ้น เพราะว่าเขาไปตามเคียลองเบิ่งพี่น้องอันใดมันจะแม่นหรือบ่แม่น ได้หลายเด้อแม่ผักชีก็ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่รถนะจ๊ะ แม่เฮาว่าก็บ่ได้ปลูกหยังหรอกพี่น้องมีซ้ำนี่ละมีแต่ผักเฮาก็ได้ ปลูกหลายเมียยายแล้วก็เมียพี่น้อง แม่เจี๊ยบกับเมียคือกันวนเวียนไปมา ช่วยจะเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำหัวน้ำสวน ได้บักน้ำก็ได้แล้วน้ำเต้าก็ตัดแล้วพี่น้อง โอ้ดาวเรืองงามบ่จ้ะพี่น้อง งามบ่ ดอกดาวเรือง มันดอกงามพี่น้อง งามงาม เอาใส่ยังละเออใส่นั่นบ่แม่ บักฮุ้งบ่ทันได้ ฮุ้งยังบ่ได้ เอาคือว่างใส่นี่นะ แม่ พ่อคือว่างใส่นี่ ผักพี่น้องอันนี้ผักกาด สลัดเรียบร้อย อันนี้มักน้ำเต้า น้ำเต้าน้ำเต้า เก็บเรียบร้อยพี่น้อง เอาหอมเปียบ่ เอาแม่ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อน แม่ลูกปิดน้ำไปเหรอ ว่าปิดแล้วลืมแล้วพี่น้อง แตงโมแตงโม ลูกใหญ่เด้พี่น้องโอ้ยแห้งบ่ได้หดมื้อเช้านี้ บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องเพิ่นอยู่บังดินแก่น เป็นสองหน่วยอันอื่นออกมาแล้วก็เน่า ตาย อันนี้คอกกระต่ายพี่น้อง ตายพอเด่น ข้างบักทั่วเพิ่น น้องบักทั่ว ยาวอาลาด ข้างบักทั่ว ยาวคักยาวเนี่ยพี่น้องบักทั่วแม่เจี๊ยบก็ขึ้นแล้วจ้าบักทั่วฝักยาว ที่แม่เจี๊ยบปลูกไว้ซ้อนซ้ำมือก็ขึ้นเนาะพี่น้องปลูกง่ายขนาดเลย แต่คันปลูกแล้วมาดูแลมันพี่น้องยาก ดูแลยากขนาดเลย เพี้ย แม่ง สุดยอดพี่น้อง ปลูกง่ายๆแต่ว่า ขั้นตอนการรักษาพี่น้อง บอกเลยเลยว่า ดูแลยากอีหลี ยังยายเอาผักยังเอาหอมเปรย์
โอ้ยหอมเปรย์สิเป็นดอกแล้ว
หอมเปรย์จะเป็นตอกแล้ว
เอาออกกัน
พุ่นได้กระถางพุ่นได้ละแม่ มันคือซ้อนกันหลายแท้
นี่
หอมเปรย์แม่เฮางามๆพี่น้อง
บ่ให้เพิ่นเป็นดอก ก็เป็นดอกน้อยๆ ปลูกไว้
พี่น้อง
ไปขายซะ ลืมเบิ่งเว้ย
งามเลยเหรอยาย แต่ได้ไม่เกี่ยวกับฝากช่องน้ำคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจคือเก่าเลยจ้ะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วแม่เจี๊ยบจะเข้าบ้านแล้วจ้าพี่น้อง
หาแนวมาใส่ในหลัง
สวัสดีจ้า